สวัสดีครับ อยู่กับเกม Squad Busters กันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ตัวละครของผมก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็เวลก็เป็น สี่สิบสอง จะ สี่สิบสาม นะครับ โลกชนชั้นสูงนะครับ มา โลกชนชั้นสูงจะเดือดแค่ไหนก็ไปติดตามเลยครับ ทานลึกเจ้าปัญหา เริ่มต้นเมกามา จะได้เมกาตัวอะไร เมกาชุนหลีใช่ปะชุนหลี ซอลลี่ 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 เมกา เมกาครับ ซอลลี่ เมกา ตัวตึงนะ ตัวตึงนะ ผมได้ตัวตึงตอนต้นเกมนะ ก็ไปกลาง map เลยครับ ส่วนใหญ่ผมก็มาเล่นโซนนี้นะ โซนแบบกลาง map อืม รอดูเชิงก่อน โอเค มาฟาร์มได้ครับ อ่า ซอลลี่ ตัว ซอลลี่ ตัว ซอลลี่เมกากับซอลลี่ธรรมดานะครับ เอ๊ะ ไอตัวเสือนั่นน่าเอามากนะ ตอนนี้ผมมีคลั่งแล้ว โอเค ไล่เลย ไล่เลย คลั่งไล่เลย ตอนนี้เสือโดน stun นะ จากไคไคจู ไล่นะครับ ตอนนี้ผมไล่ ปึ๊บ น่าตายนะ อย่างนี้รอดยากครับ อ่า โดนไคจู stun ไปอีกรอบ อย่างนี้รอดยากครับ อ่า ตายครับ อ่า โดน ผมโดน ผมโดนชุนหลีเก็บ ไม่ได้ชุนหลี ซาลี่นะ <laughs> ผม ผมติดคำว่าชุนหลี เพราะว่าแบบใน ในเกมแบบมันพูดแบบชนซาลี่อย่างเงี้ย ซาลี่ อ่า ผมได้คอ คอมาครับ ก็คือตัวมือปืนนะ โอเค เลือกตัวมวยปั้มต่อครับ เอามาแทงนะครับ ตอนนี้มีแต่ ตอนนี้มี sup มี heal มีแทงครบแล้วนะ โอเค ชุนหลีอีกตัว แล้วก็ตอนนี้แบบสาย damage เราแข็งแกร่งมากนะ ไอ้พวก carry อะ แต่แทงยัง ยังกากๆเลย เพราะว่าเป็นแทงแบบมวยปั้มร่างเด็กนะ มวยปั้มร่างแรกอะ ยัง ยังไม่ได้ ยังแบบไม่ได้ ยังไม่ได้รวมร่าง ยังไม่ได้ฟิวชั่น มวยปั้มร่างแรก แต่ damage เราแบบจัดจ้านมากตอนนี้ โอเค มวยปั้มสองตัวมา ใครอีกหนึ่งตัวก็ฟิวชั่นได้นะครับ ตอนนี้ผมเก็บระเบิดไว้นะครับ ระเบิดก็สามารถระเบิดต้นไม้ได้นะครับ เพื่อเอาของ แต่มันไม่คุ้มเท่าไหร่ <laughs> แบบถ้ามันเกินอะ ถ้าแบบมีระเบิด drop ก็ระเบิดทิ้งเล่นได้นะครับ ระเบิดต้นไม้ได้ของนะครับ ปกติต้องใช้แกร็กมาตัดนะครับ แต่ไม่มีแกร็กก็สามารถระเบิดต้นไม้ได้นะครับ โอเค ตอนนี้ผมอยู่ตรงกลาง map เลยนะ โอ้โห แล้วก็เก็บเอาหมอครับ หมอฮิว ตัวฮิวนะครับ เอาหมอมาซับครับ อันนี้ full team นะตอนเนี้ย full team มากเลย damage ครบ ซี ซี ครบ แทงครบ support ครบ โอเค เอาเอาตัวระเบิดมาอีกครับ ตัวระเบิดวงกว้าง วงกว้าง นี่ เมื่อกี้รีบใช้ไปหน่อยครับ เลยพลาด เมื่อกี้ผมรีบใช้ระเบิดไปหน่อย แต่ก็ได้อยู่ครับ ดูครับ ปึ๊บปึ๊บอ่าเอาอย่างนี้รอดยากนะ โอเค มันหนีหนีได้ครับ รอดยากแต่หนีได้ โอ้โห เพราะว่าแบบมันมีอีกทีมหนึ่งมาพอดีนะ ก็เลยแบบมันใช้จังหวะนั้นหนี ใช้จังหวะชุลมุนนะครับ เมื่อกี้นี้ อีกทีมหนึ่งมาซ้อนพอดี มันเลยหนีได้ครับ โอเค มาซึม โอเค เอาราชาคนเถื่อนครับ แต่เมื่อกี้ถ้าเลือกหมอก็เป็นหมอฟิวชั่นนะ ฟิวชั่นหมอได้ แต่เอาราชาคนเถื่อนมาแทงเพิ่มนะครับ เพราะว่าตอนนี้แทงเรามีแค่หนึ่งตัวสองตัวครับสองตัว ราชาคนเถื่อนเพิ่มนะครับ ตอนนี้แทงแบบ full มากเลยตอนนี้ มาเลยครับ ตอนนี้ก็มาดิครับ แทงแบบตึงๆ โอเค หลบไคจูก่อนครับ เดี๋ยวเรามาปรับไคจูนะ ขอเก็บปืนใหญ่ก่อนครับ วางปืนใหญ่ไป ปืนใหญ่ดีนะครับ เอาไว้ล่อมอน อ่า ตีไคจูแตก เอากระโดดพอดี โอ้โห ไคจูกระโดดพอดี นึกว่าจะแตกก่อนกระโดดนะ โอเค ก็รอดอยู่ครับ อ่า ราชาคนเถื่อนฟิวชั่น คิงร่างยักษ์นะครับ โอเค เอา เอา จะเอา จะเอา เมื่อกี้ เมื่อกี้โดนไอเนี้ย แซลลี่ผลักนะ แซลลี่มันตัวแบบลูกซองอ่ะ มันยิงแบบซีซีได้นะ แบบมันผลักอ่ะ โกงนะ ถือว่าโกง โอเค ตอนนี้ก็ได้ที่สองครับ โอเค อันดับสอง ก่อนมาอัดคลิปผมก็เพิ่งเล่นแพ้ไปนะครับ ก็เลยต้องเก็บใหม่นะครับ เก็บใหม่ ชนะ ตอนนี้ชนะหนึ่งนะครับ มาดูนะครับว่าตอนนี้จะชนะอีกรอบไหม ต่อไปมาตอนที่สองครับ เทอร์โบครับ อ่า แซลลี่นะ แซลลี่ มาแล้ว แซลลี่ เทอร์โบ รองเท้าก็จะเยอะนะ เทอร์โบ เนี่ยรองเท้าเต็มเลย เดี๋ยววางโยนระเบิด ระเบิดต้นไม้ก่อนครับ เนี่ยระเบิดต้นไม้ได้ของเนี่ย เทอร์โบรองเท้าก็จะแบบวิ่งไวทั้ง วิ่งทั้งวันอะ แบบเนี้ย วิ่ง วิ่งทั้งเกม เรื่องพวกนี้วิ่งทั้งเกม ยิงไหม ยิง โอเค มาฟาร์มกลาง map ครับ ตานี้ตัวดีนะ ถือว่าตัวดีนะ มีแท้งเป็นหมีนะ ตัวหมีแท้งก็เป็นแท้งโกงนะ มันเรียกหมีมาแท้งอะ โหโกงมาก ตอนนี้ตัวตานี้ก็แบบตัวดีนะ ให้ตัวดีนะ ชุนหลีเวลสามแล้ว ไม่ไม่ชุนหลีดิ ซาลีเวลสาม คิดว่าชุนหลีนะ <laughs> มาครับ โอเค ส่วนใหญ่ถ้าสังเกตกันผมก็จะมาฟาร์มตรงกลางๆนะครับ เพราะว่าช่วงแรกๆคนตรงกลางยังไม่เยอะนะครับ แล้วก็แบบมาฟาร์มแบบชิวๆได้ เออ ตอนแรกเมื่อกี้เกือบเอานะ เมื่อกี้ถ้าไป ไปเร็วกว่านี้นะ น่า หน้าแตกนะ ตีไปเลยนะ โอเค เอาตัวระเบิดครับ เพราะอีกตัวหนึ่งมันทำอะไรไม่ได้นะครับ โอเค ก็ฟาร์มโซนนี้ โซนนี้ผมยึดนะ ผมขอยึดโซนนี้นะ เมื่อกี้น่าจะเลือกตัวฮานูนะ เลือกเป็นเล็กมาตัดต้นไม้แทน เมื่อกี้ก็กดผิดนะครับ รีบไปหน่อย ถ้าเลือกฮานูมานี่น่าจะดีกว่านี้นะ โอเคมาครับ ส่วนใหญ่ผมก็ไม่แนะนำให้เลือกเกล็กนะ เพราะว่าแบบมันทำอะไรไม่ค่อยได้อะ มันแค่ตัดตัดต้นไม้ เราฟาร์มมอนอะ มันได้เยอะ มันได้แบบพอๆกับต้นไม้ แล้วมันดีกว่าเอาตัวแบบฟาร์มมอนอะ เพราะว่าเก๊กมันเอาไปสู้คนไม่ได้ ตัดต้นไม้ได้อย่างเดียว สู้คนมันอ่อนอะ ตัวฟาร์มผมก็ไม่แนะนำให้เอามานะ ไอ้พวกแบบเก็บ เก็บพืชพวกเนี้ย ตัดต้นไม้อย่างเงี้ย มันเอาตัวอื่นมาแทนดีกว่านะครับ โอเค ต่อครับ แต่ผมก็ชอบตัวไก่นะ ไอ้ตัวไก่อะ จาก พี ดี อะ มันเสกลูกสมุน มันเสกไก่ตัวเล็กอะ เหมือนแม่มดเลยนะ แม่มดแม่เสกกระดูกใช่ไหม อันนี้มันเสกไก่ตัวเล็ก แล้วพอกดเรียกไก่มา มันได้บูทนะ ได้รองเท้าวิ่งไวด้วย โอเค ไคจูก็ตายไปครับ เอาแพทย์ดีกว่าไหม แพทย์ โอเค ผมเอาเก๊กนะ เพราะว่าจะได้ฟิวชั่นพอดี เออ ลืม ลืมไปเพราะว่าฟิวชั่นพอดีไงเก๊กอะ โอ้โห เมื่อกี้ เมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้เคาน์เตอร์สวยนะ ระเบิดไป ระเบิดเคาน์เตอร์สวยๆ โอเค มาต่อ โอ้โห นี่ ฉุหลีผักเห็นไหม เห็นไหม เฮ้ย อันนี้ได้นะ อันนี้ผมเอานะ เฮ้ย เมื่อกี้น่าจะเลือกฉุหลีนะ เมื่อกี้กดผิดนะ โอ้โห มีตี้เสือก อื้อหือ ถ้ามีตัวมาเสือกนะ ตายปะ ตายไป โอเค ถูกปราบ โอ้โห มีตี้มาเสือกอะ อืม อื้อหือ มีตี้มาเสือกครับ ถ้าเมื่อกี้นี้เกือบได้นะ นี่ เมื่อกี้ แซลลี่ผลักนะ มันผลักอะ มันยิงผลัก นี่เก็บบูท เก็บบูทต่อครับ ด่านนี้เป็นด่านบูทนะ นี่เห็นปะ รองเท้ามีสิบอะ วิ่งทั้งวันอะ เอาไว้หนีได้เลยอะ โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่อันดับที่สามครับ สี่ สี่สิบวินาทีสุดท้ายนะ อ่า แม่มดมา ได้แม่มดมา เสกกระดูกไปแทง ถ้าแม่มดแบบร่างสูงๆแล้ว หรือได้แบบเยอะๆนะ กระดูกเป็นร้อยนะ โอเค ราชาคนเกิดมาแทงครับ โอเค วางระเบิดว่าวนะ ปาระเบิดว่าวมาเมื่อกี้นะ เมื่อกี้นี้ปาว่าวนะ <chuckles> โอเค มาแล้ว ตอนนี้ต้องถอยนะครับ Play safe โอเค อันนี้ก็น่าจะได้ที่สามนะ เฮ้ยมีสิทธิ์ได้ที่สองไหมเนี่ย ตัดต้นไม้ไปได้ที่สองนะโอเคเมื่อกี้เอาเก๊กมาเอาเก๊กมาเลยได้ตัดต้นไม้ได้ที่สองนะครับ อ่าตัวแต่ละตัวก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับอยู่ที่เกมนะครับอยู่ที่รูปเกม โอเคก็ top ห้าติดต่อกันสองครั้งแล้วนะครับ มารับของกันก่อนครับ โอเค นี่กิจกรรมรับของกันได้อะไรเนี่ย เงินแล้วก็ตั๋วแล้วก็กุญแจ แล้วก็ลูกเต๋าสุ่มนะ โอเคมารับกันต่อครับ ชึบชึบชึบได้เลยตัวอะไรตัวอะไร โบะราชาคนเถื่อนครับสี่ตัวนะ มาลุ้นกัน โบะราชาคนเถื่อนหกตัวนะเป็นสิบตัวพอดีเลยเมื่อกี้เนี่ย อัพอัพได้เลยนะเป็นหกตัวอ่า อัพต่อนะครับ โอเค ก็เล่นต่ออีกสักตาหนึ่งนะครับ ก่อนจากลากันไปในวันนี้ก็ขออีกสักตาหนึ่งตัวตุ๊กตุ่นนะ ด่านตัวตุ๊กตุ่นมันได้เพชรเยอะมากนะบอกบอกเลย โอเคขอเลือกเป็นตัวมือปืนนะ ยิงยิง โอเคยิงไป ได้ตัว damage ต้นเกมนี้ก็สบายนะ จริงๆตอนเนี้ยตานี้เล่นผิดนะ ต้องควรไปกลางกลาง map ได้แล้วนะเพราะว่าเพราะว่ามันควรไปกลาง map เนี่ยมันมีตัวตุ๊กตุ่นออกมา ต้องยิงให้ทัน ตอนนี้รู้สึกว่าเล่นช้าไปเยอะมากเลยนะครับ ควรควรไปกลาง map นะครับ โอเค เนี่ยตัวตัวตุ๊กตุ่น ถ้าฆ่าก่อนมันลงลงหลุมอ่ะเนี่ยก็ได้ของบึมบึม ตอนนี้ก็แบบฟาร์มเงินฟาร์มเพชรง่ายครับตอนนี้เอาไก่มานะครับวิ่งไวและเสกลูกสมุนได้ นี่โซนกลาง map ผมชอบมาฟาร์มตรงนี้นะครับ ถ้าสังเกตจากหลายๆตาผมก็จะมาฟาร์มโซนเนี้ย มันสบาย คนไม่เยอะแล้วก็แบบ ยึดได้เลย แล้วของมันเยอะด้วยของ drop เนี่ย ตัวตุ๊กตุ่นฆ่าไป บึบ เนี่ยตัวตุ๊กตุ่นออกมาออกมารัวๆนะตัวตุ๊กตุ่นอ่ะฆ่าไปบึบ จะเลี่ยงกลางผมจะเลี่ยงเลี่ยงการบวกนะครับจะแบบ ถอยๆออกมาก่อนฟาร์ม ด่านนี้เน้นฟาร์มนะโหมดเนี่ยโหมดตัวตุ๊กตุ่นอะเน้นฟาร์มนะ บวกไปก็ไม่ช่วยอะไรครับ มีแต่เสีย ก็มาฟาร์มตัวตุ๊กตุ่นอยู่นะ จริงๆเกมนี้ก็แทบไม่ควรบวกนะครับ ควรแบบ ฟาร์มไปเรื่อยๆมากกว่าแล้วก็ถ้ามีตัวมาก็หนีหาจังหวะเข้า เพราะว่าถ้าบวกไปมีแต่สูญเสียทั้งสองฝ่ายนะครับ และและฝ่ายอื่นมันก็จะแบบแต้มขึ้นไงแต้มมันก็จะขึ้นแทน เกมนี้ก็สอนให้รู้ว่า ใช้กำลังไปก็ไม่ช่วยอะไรนะ <laughs> จากเกมนี้เลยใช้กำลังไปก็ไม่ช่วยอะไร ต้องอยู่ที่ความใจเย็นครับ ใครใจเย็น มากที่สุดก็ชนะไปครับเกมนี้ มาอยู่ที่การเอาตัวรอดนะครับ อันนี้ผมจะไล่เขาอะ เนี่ยเขาเขาจนจนตอกนะ เนี่ยจนตอกเฮ้ยแต่เขาสวนนะเขาสวนแล้วก็มีตี้หนึ่งมาแล้วโอเค อันนี้ได้อยู่วะ โอเค ผมโดนลัดกล่องนะ โดนลัดกล่อง ปึ๊บ มาครับ มันจะเอาตัวมือปืนผม เดี๋ยวผมล้วงเขาผมล้วง แล้วผมล้วงเอาหนีมันหนีครับมันเอาหมีมาแทงแทนเห็นปะ ตัวหมีมันจะยืนตายแทนเพื่อนนะแล้วเพื่อนหนีไปเลยอะแล้วหมีมันก็ยืนต่อยอยู่อะ มันมันดีนะตัวหมีอะ โอเค มาต่อครับ ฟิวชั่น โอเค นั่นไก่ยักษ์หนีก่อนไอ้เหี้ย ตีไปกี้นะตีตึงนะตัวอย่างเต็มเลยหนีกันครับ เดี๋ยวตาย โอเค เอาตัวหมีมาอีกตัวนะครับ แทงครับ นี่ครับ จุดฟาร์มชั้นดีเลยเนี่ยฟาร์มชั้นดีเลย ขอฟาร์มก่อนครับตอนนี้ ตัวตุ๊กตุนออกมารัวๆนะครับห้าสิบวินาทีสุดท้ายนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สาม เก็บไปเพชร เก็บพงเก็บเพชรไป เนี่ยฟาร์มรัวๆเนี่ย มันวัดกันตรงนี้แล้ว ใครบวกกันก็ก็เท่ากับแพ้นะตอนเนี้ยจังหวะเนี้ยใครบวกกันเท่ากับแพ้นะ เพราะว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยตอดตอดไอ้เจ้ามันอยู่ตรงกลางเกินไงโดนตุ๊กตุนสตัน ผมเลย เจาะบางตัวมาได้นะอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าล้วงหลังนะ โอเค เนี่ยตีไปฟาร์มไปที่หนึ่งที่สองสลับกันนะตอนนี้ อ่าวิชมาแม่มด ปึ๊บ อีจะได้ที่หนึ่งไหม ปึ๊บ ที่หนึ่งที่สองสลับกันนะครับตอนนี้ โอเคครับได้ที่สองครับ โอเคได้ที่สองมาก็ถือว่าดีครับ แต้มต่างกันอยู่สิบกว่าแต้มนะ โอเค top ห้าติดกันสามครั้งครับ ได้โบนัสพิเศษนะครับโบนัสพิเศษนะ บึ๊บโอเคคูณสอง โอเคครับ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปนี้เกมนี้อีกก็ กดไลค์กันเยอะนะครับ และใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกด Subscribe กันด้วยครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ